เอาไป
เดี๋ยวไปลงใน YouTube
อืม
สาคูค่ะ อันนี้สด
สาคูพัทลุง
สาสาคูพัทลุงจากต้นนะคะ แป้งสาคู อันนี้
เมนู
จากต้น ล้วนๆทำมาจากต้นสาคู
อาหารโควิด
หอมอ่ะ
นี่ เอาเลย
ไม่ใช่จากแป้งถุงนะคะ อันนี้จากต้นสาคูเลยค่ะ สดจากต้นเลย
สดใหม่ๆมาจากพัทลุง ตรงดิ่ง
เม็ดมันก็จะเหมือนเป็นเม็ดหัวอาหารปลานี่แหละค่ะ เวลานั้นก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาเม็ดลงนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ลงไปค่ะ
น้ำผึ้งก็มีเด้ใส่น้ำผึ้งกันนะ
ต้องเคี่ยวนานๆ
อืม พอแล้ว
ดาดเดี๋ยวหัวกะทิ
วันนี้กะทิในหม้อ
อืม
พอพอ ปิดไฟก่อนปิดไฟแล้วคนต่ออีกนิดนึง
อืม
เพื่อไม่ให้มันไหม้ก้นหม้อ
ก็จะเหนียวได้ที่
อืมเหนียว
เหมือนตังเมเลย
สีธรรมชาติไม่มีดัดแปลงไม่มีปรุง
ไม่มีสีผสมอาหารใส่นะคะ
สี
สีจากธรรมชาติจากต้นเลยค่ะ นี่เม็ดสาคูจากต้นนะคะ เม็ดสาคูจากต้น
ครับ
นี่ค่ะ
หม้อที่สองแล้วค่ะ
เม็ดสาคูจากต้น เวลากวน เวลาลงไปกวนเสร็จมันจะออกเป็นสีน้ำตาลอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเลยค่ะ สดๆจากต้น
อืม โอเคพร้อมเสิร์ฟ
ข้าวโพดน้อย
แบบไปหม้อนึงแล้ว ข้าวโพดใส่หม้อ